Bridgestone ท้าทุกทางยังไงก็สุด challenge ผมในวันนี้ก็คือท้าที่สุดทุกความลุย DUELER AT 001 ขับบน on-road ก็นุ่มนวลขับบนออฟโรดก็ลุยได้เต็มสมรรถนะยางดีอย่างนี้จัดเต็มแน่นอน ไปกันเลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้ครับเรามาเปลี่ยน mood จากคุณบอมอัศราวุธกันบ้างดีกว่านะครับซึ่งผมนะครับจะพาทุกคนนะครับหนีโควิดไปนอนกลางเต็นท์กันแบบฟินๆเลยนะครับเพื่อชมธรรมชาติที่สวยงามนะครับบนเขากระโจมนะครับจ่ายเพียงหลักร้อยแต่คุณได้วิวหลักล้านนะครับแล้วก็เส้นทางบนเขากระโจมนี้นะครับเป็นเส้นทางที่ถูกใจของทั้งสายฝุ่นสายลุยนะครับแน่นอนนะครับธรรมชาติที่สวยๆงามๆแบบนี้นะครับก็ต้องแลกมาด้วยเส้นทางที่หลากหลายนะครับซึ่งเส้นทางที่ผมเดินทางในวันนี้นะครับก็มีครบทุกรสชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นออฟโรดหรือ on-road นะครับ แค่ฟังนี่ครับก็สนุกแน่นอนนะครับและที่สำคัญวันนี้นะครับผมเดินทางมาด้วย DUELER AT 001 ยางคุณภาพระดับพรีเมียม gen ใหม่สำหรับ all terrain ที่ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะบอกเลยวันนี้มันแน่ๆทั้งนี้นะครับอุปสรรคของเส้นทางนะครับจะยากมากหรือยากน้อยนะครับก็ขึ้นอยู่กับฤดูกาลนะครับแต่ไม่ว่าจะฤดูกาลไหนก็ตามนะครับผมผ่านได้ฉลุยแน่นอนนะครับเพราะวันนี้นะครับผมเดินทางมาพร้อมกับ DUELER AT 001 ครับผม และสิ่งแรกที่ผมสามารถสัมผัสได้นะตอนนี้นะครับก็คือความนุ่มแล้วก็เสียงรบกวนที่น้อยมากนะครับเพราะยาง DUELER AT 001 นะครับถูกออกแบบมาให้ใช้ได้ดีนะครับทั้งทางเรียบและทางลุย
ขับนุ่มสบาย คล่องตัวทุกพื้นผิว จะถนนเปียกหรือถนนแห้งก็ยึดเกาะได้อย่างดีเยี่ยมทำให้ผู้ขับขี่อย่างผมรู้สึกสบายหู และมีสมาธิในการขับขี่มากยิ่งขึ้น ส่วนผู้โดยสารก็นั่งสบาย ที่สำคัญยาง DUELER AT001 ยังประสานกับเทคโนโลยีการออกแบบและการผลิตที่ทันสมัยทำให้ยางทนทาน พร้อมช่วยยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานมากขึ้น
และตอนนี้นะครับเราก็ใกล้ถึงไฮไลท์ของวันนี้กันแล้วนะครับ ไปกันเลย ครับและตอนนี้นะครับเราก็มาถึงจุดเริ่มต้นของการเดินทางขึ้นเขากระโจมกันแล้วนะครับจากจุดนี้นะครับไปจนถึงจุดชมวิวด้านบนสุดของเขากระโจมครับระยะทางก็ใช้กันประมาณ10 กิโลเมตรนะครับซึ่งระยะทางกับเส้นทางที่ผมมองเห็นอยู่เนี่ยโอ้ไม่หวั่นแน่นอนนะครับเพราะวันนี้ผมเดินทางมากับ DUELER AT 001 นะครับซึ่งให้แรงกุยที่สูงในขณะขับขี่และตอบสนองการควบคุมพวงมาลัยได้อย่างดีเยี่ยมไปเราเห็นเนินข้างหน้าแล้วเราไปกันเลยดีกว่าครับ นะครับนี่ก็มาที่เนินแรกกันแล้วนะครับ ก็เขาจะมีป้ายข้างทางบอกอยู่นะว่าให้ใช้เกียร์อะไรแบบไหนก็ถ้าดูสภาพของเส้นทางแล้วไม่ไหวเขาก็มีป้ายบอกว่าเป็นจุดกลับใจก็สามารถกลับรถลงไปได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับที่เรา จะ เริ่มเดินทางผ่านในเนินแรกนะครับ อย่างน้อยเราก็ขอใช้ตามที่เขาบอกก่อนละกันนะครับ ว่าเป็น follow นะครับ และอีกหนึ่งอย่างตัวช่วยของเรานะครับก็คือยาง DUELER นะครับ AT001 นะครับก็ให้แรงกุยที่ดีจริงๆนะครับ แล้วก็การตอบสนองของ พวงมาลัยนะครับ ในการควบคุมแล้วก็เบามากนะครับทำให้ในการหมุนพวงมาลัยนี่ง่ายมากนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคุณสมบัติที่ดีนะครับของ DUELER AT001 นะครับก็คือช่วยป้องกันนะครับไม่ให้เกิดอาการเหินน้ำนะครับทั้งบนถนนออฟโรดนะครับแล้วก็ออนโรดนะครับก็การเหินน้ำก็ทุกคนก็น่าจะเคยเจอนะครับเวลาเจอแอ่งน้ำบนถนนออนโรดนะครับก็คือถนนดำเนี่ยมันจะเกิดอาการที่แบบว่ารถอาจจะส่ายๆนิดนึงนะครับแต่เนี้ยก็คือเวลาเราวิ่งผ่านนะครับมันก็จะทำให้เรามันรีดน้ำออกไปได้ดีทำให้เราไม่เกิดอาการส่ายของตัวรถนะครับรวมถึงบนพื้นที่ออฟโรดก็เช่นกัน ครับเราก็ขึ้นมาถึงบนจุดชมวิวเรียบร้อยนะครับสำหรับ challenge นี้นะครับท้าที่สุดทุกความลุยนะครับ DUELER AT001 นะครับก็ต้องขอยอมรับกับสมรรถนะของยางของเขาจริงๆนะครับที่พาผมนะครับขึ้นมาถึงจุดชมวิวบนเขากระโจมได้อย่างปลอดภัยนะครับกับระยะทางในการเดินทางวันนี้ครับประมาณ200 กิโลนะครับ
สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือการยึดเกาะถนนที่ดีเยี่ยมนะครับในทุกสภาพพื้นผิวถนนนะครับการสั่นสะเทือนก็น้อยนะครับเวลาเข้าโค้งก็มั่นใจนะครับก็เพราะยาง DUELER AT001 001 นะครับ มีโครงสร้างที่แข็งแรงนะครับ พร้อมบล็อกดอกยางที่สุดแกร่งนะครับ อีกทั้งยังปรับร่องดอกยางนะครับ ให้อยู่ในองศาที่เหมาะสมนะครับทำให้ลดเสียงรบกวน และเพิ่มสมรรถนะในการเบรก พร้อมป้องกันไม่ให้รถยนต์เกิดอาการเหินน้ำอีกด้วย ยาง DUELER AT001 สามารถใช้ได้กับรถยนต์อเนกประสงค์และรถ SUV เช่น Toyota Fortuner Isuzu Mu X Ford Ranger Toyota Hilux Nissan X-Trail เรียกว่าครบในหนึ่งเดียว ขับขี่ในชีวิตประจำวันก็ดี หรือจะเที่ยวลุยๆ สนุกๆ ในวันหยุดก็ได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะไปไหนก็เท่สะดุดตา นอกจากความสวยงามคือแรงปลุยที่เพิ่มขึ้น และใหม่ล่าสุด Bridgestone ก็มี DUELER AT001 แบบตัวหนังสือสีขาวบนแก้มยางด้วยนะครับ ที่สำคัญเปลี่ยนครั้งหนึ่งครับก็ใช้งานไปได้ยาวๆเลยครับ เพราะโครงสร้างของยางอึดทนทานทำให้ยืดอายุการใช้งานไปได้ยาวนาน และทั้งหมดนี้นะครับ เลยทำให้เจ้า BRIDGESTONE DUELER AT001 เป็นที่สุดของการลุยจริง ๆ
เที่ยวลุยๆแบบผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามไลฟ์สไตล์ของคุณบาสโกเวนโกกันบ้างนะครับ ว่าคุณบาสจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ไปลุยแบบไหนและจะมันแค่ไหนนะครับ ติดตามได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ ส่วนผมขอไปสัมผัสบรรยากาศข้างหลังกันครับว่าสวยงามขนาดไหน ขอลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย
Bridgestone ท้าทุกทางยางไงก็สุด